โซเชียลแบบนี้กันบ้างนะคะทางด้านของเนลเซ่นค่ะยอมรับว่าปัจจุบันนี้ข้อมูลแล้วก็ข่าวสารในโลกโซเชียลยังขาดระเบียบแล้วก็การคัดกรองนะคะแล้วก็อาจจะเกิดผลกระทบได้หากว่ามีการแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ไลน์เนี่ยไลน์มันเป็นข้อมูล privacy หมดครับ
อืม
การแชทแต่ละคนเนี่ยข้อมูลมันถูก
เราก็ยังไม่สามารถอะไรตรงนี้
มันเป็นของใคร เอ่อมันผิดกฎหมายครับ
ได้ไม่ได้ใช่ อืม
เรียกว่ามันผิดกฎหมายดีกว่า
แม้มันจะนิยม แต่ว่ามันส่วนตัวเราก็
มัน ใช่ มันไม่ใช่เรื่องเทคนิคว่าเราทำได้หรือไม่ได้ แต่มันเป็นเรื่องที่ เอ่อเราไปละเมิดสิ่งที่เราไม่ควรทำหลักๆจะมาจากโซเชียลมีเดียยอดยอดนิยมก็จะเป็น Twitter เป็น Facebook เป็นหลักนะครับ มี Twitter มี Instagram นะครับ มีฟอรัมซึ่งก็คือเว็บบอร์ดที่เราไปโพสต์กันนะครับ เราไปสนทนากัน มีบล็อก มีข่าวนะครับก็ เอาข้อมูลในส่วนที่เป็น privacy อย่างเช่นชื่อคน นะครับที่อยู่หรือโปรไฟล์พวกนั้นออก แล้วสกัดเฉพาะสิ่งที่มันเป็นพฤติกรรมหรือความรู้สึกนึกคิดของคน นะครับบนออนไลน์
นายกล้าตั้งสุวรรณนะคะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคและโปรแกรมมิ่งยังอธิบายถึงปัญหาของการแชร์ข้อมูลข่าวสารในสังคมยุคปัจจุบันยอมรับว่าจะต้องจัดระเบียบฐานข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคต ซึ่งจากข้อมูลของเนลเซ่นนะคะมีผลวิจัยต่อฐานการรับสื่อข้อมูลของประชาชนไทยในปัจจุบันนี้ด้วยและเห็นได้ว่ายังจำเป็นจะต้องมีการคัดกรองนะคะโดยเฉพาะข้อมูลข่าวสารต่างๆเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาค่ะ